เช็ค เช็คทดสอบ เช็คทดสอบเช็ค ครับสวัสดีครับก็ อ๊อด DIY และอ๊อดไทบ้านมาใน ถ่ายทำ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ ข้าง หมอชิต2ด้วยพี่น้อง ก่อนอื่นต้องกราบขออภัยที่ผมพูดแทรกนะครับเพราะว่า ป้องกันลิขสิทธิ์เพลงก่อนนะครับ ตอนนี้อ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพง เพลงนี้ก็เพราะเด้อพี่น้อง โอ้ซาละวันเอ้ยพี่น้อง มาในชุด สวยไทย วันนี้ สาวน้อยเพชรแพงแสดงที่หมอชิต2นะภาพนี้ถ่ายตั้งแต่วันที่3ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ 2566 นะครับ โอ้ยสารวันเอ้ย เป็นบทเพลงจาก อ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพง ฟ้อนงามๆ นางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอ้ยสารวัน
ของแบบเพชรบ้านแพงสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนค่ะ เอาก่อนมันมาน้ำกันนะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ
อ๋อมแอ๋มไม่ได้ใช้ไมค์อันนั้นพี่น้อง ไมค์แบบ ไมค์คอนเดนเซอร์ เสียงอาจจะแตกต่างจาก เพราะว่าไมค์คอนเดนเซอร์จะดูดดีนะสำหรับ ไม่ได้ติไมค์นะครับเพียงแต่ว่าถ้าไมค์คอนเดนเซอร์ เวลาเราร้องค่อย มันจะดูดี FC ให้มาลัยน้ำใจให้ บัตร ผมไปดู ครั้งที่สองที่หมอชิตไปดูครั้งแรกก็ฝนตก ไปดูครั้งที่สองก็ฝนตก อะไรดวงผมจะขนาดนั้น ตอนนี้ยังไม่ตกนะครับ ตอนนี้ มีช่วงแรกๆมานิดนึงก่อนก็หายไป
บ่แม่นคนเที่ยวแต่มักเที่ยวซื่อๆบ่แม่นคนดื้อแต่ข่อยเป็นคนมักผู้บ่าวทางใดที่หวังสิได้มาเจาะ
อ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพง
มาเจาะ มาเจาะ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  ให้ฟังเอาเด้อ บ่แม่นกุลสตรีที่รักสงบแต่เป็นกุลสไตล์ที่มีหมู่คบและมีแต่คนมากวน
มารับ มาลัยน้ำใจจาก FC นะครับ เหงื่อแตกเลยน้อง อ๋อมแอม
สาวอุบลสวยมาก
เสียง FC ร้องคนนี้จะ ร้องคนนี้นะครับร้องเป็นเลิศเลิศ <laughs> ถ้าเป็น FC ตัวยงจะรู้จัก ผมจำชื่อเพิ่นบ่ได้เด้อ ขออภัย ตอนนี้สาวน้อยเพชรแพงแสดงที่หมอชิต2นะครับ ในวันที่3ธันวาคม 2566 นะครับ
ขอบคุณมาลัยน้ำใจนะคะขอบคุณช่อดอกไม้นะคะขอบคุณหลายๆเด้อ ฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดค่ะกุลสไตล์หัวใจหมอลำนะคะ
ไปสิเว้าแทรกหลายแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่า มักม่วนไปทางพี่มักปี้ไปทางพ้น <laughs> เพลง
นั่นคือว่าผู้จ้างมานะอย่าสิมาตีกันใส่มาบอกกันเป็นกับผู้สไตล์หัวใจ หมอลำ เสียงประมือดังๆต้อนรับนางเอกวัดศิวดลค่ะ
มาเพลงพระเอก วัด ศิวดลนะครับ
รู้สึกว่าบ้านฮักพระเอกวัดนี่จะใช่หมดเลยนะคะ
มาในเพลงปล่อยน้ำใส่หน้าน้อง ต้องกลับขออภัยนะครับบางทีมุมกล้องบางทีผมกำลังก้มเช็ดอะไรก็จะ ถ่ายภาพอาจจะขาดๆเกินๆหน่อยนะ แล้วก็พูดแทรก ยันติด ลิขสิทธิ์เพลงเขาครับก็เว้า จะเว้าแบบนี้แหละ เหงื่อแตกนะครับ
เพียงยอดค่ะ
ปิดเพลง มาแล้วครับมาแล้วครับ หนุ่มโจ้ ยมนินทร์มาแล้วเพลง ฮักสาวข้าวแม่ครับ ร้องยังไม่ถึง จบเพลงนะครับฝนตกแล้วครับ จนผมต้องหลบ ด้านล่างเวที ชุลมุนวุ่นวายนะครับ แล้วผมก็ได้ กลับก่อนน้องอุ๋งอิงจะกลับมา แต่ผมก็ได้ถ่ายทำน้องอุ๋งอิงช่วงหัวค่ำเลยนะครับ ไม่เสียเที่ยวนะไม่ได้เสียดาย ดูคุ้มครับ
บ่ตีบ่เว้าไผว่าเอื้อยเท่าก็บ่ได้แค่ ถึงเจ้าคราวคราวแน่แต่บ่เป็นหยัง
ฝนมาพรมน้ำมงให้นมโจ ที่เสียงเขาร้องเขาร้องใส่ฝนนะครับ นะครับตัว ไผตัวมันได้พี่น้อง คลิปนี้ผมก็กราบจบแค่นี้นะครับผมก็ได้หลบฝนแล้วครับรู้นะครับผมบรรยายตามหลังนะครับสวัสดีครับผม
วา สนาพระภาษา ตกหลุมหักเจ้า แต่แรก